วันนี้ ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษเรียบร้อยแล้วนะคะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะบอกว่าตอนนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ได้รับคดีอาคารสตงพังถล่มเป็นคดีพิเศษเรียบร้อยแล้วนะคะโดยใช้อำนาจของอธิบดี ดี เอส ไอ เป็นความผิดท้ายพรบการสอบสวนคดีพิเศษในการพิจารณาแล้วก็จากการรวบรวมหลักฐานพบได้ว่าบริษัทนี้มีพฤติกรรมเป็นนอมินีค่ะซึ่งปกติแล้วบริษัทชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยนั้นจะต้องมีการแบ่งสัดส่วนผลประโยชน์คือคนไทยจะต้องมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนไทยมี ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ต่างชาติ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาไปดูแล้วเนี่ยดูดูแล้วมันมีข้อพิรุธอะไรหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะแล้วมองว่าอันเนี้ยน่าจะมีความชัดเจนว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นนอมินีด้วย ทางรัฐมนตรีทวีก็บอกว่า ดี เอส ไอ ตรวจสอบพบว่ามีหลักฐานมากพอค่ะที่สามารถจะเชื่อได้ว่าบริษัทแห่งนี้เข้าข่ายการเป็นนอมินีประกอบกับมีความเสียหายที่มีมูลค่ามากกว่าร้อยล้านบาทถือได้ว่าเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษและก็นอกจากความผิดที่มีการรับเป็นนอมินีแล้วก็จะมีการขยายผลในคดีเรื่องของสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานกับเรื่องของเหล็กด้วยนะคะที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะคะส่วนเรื่องของการหัวประมูล แล้วก็คุณภาพของเนื้องานก่อสร้างก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการที่ทำให้ตึกถล่มลงมาหรือไม่จากนี้ทาง ดี เอส ไอ ก็จะมีการเชิญเชิญหน่วยงานนอกกรมสรรพากรกระทรวงอุตสาหกรรมมาร่วมเป็นคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเนื่องจากเป็นผู้เชี่ยวชาญก็น่าจะได้มาพิจารณาในเรื่องนี้กันนะคะ